หลังจากการเปิดตัวเลขความนิยมของคนไทย จากยอดขายกระบะตลอดทั้งปี พบว่า Toyota HILUX ยังมียอดการจำหน่ายรถใหม่เหนือกว่า Isuzu ตลอด 5 เดือนที่ผ่านมา และเมื่อเทียบช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว ที่มีการขายเฟื่องฟูหลักหมื่นคันต่อเดือน พบว่าตอนนี้ยอดหายไปเกือบ 50% เลยนะครับ ต่างจาก Toyota HILUX ที่ติดลบไม่ถึง 30% จากปีก่อน เราได้ตั้งคำถามในแฟนเพจว่าต้องทำยังไง Isuzu ถึงจะกลับมาครองเบอร์หนึ่งในตลาดเมืองไทยได้เหมือนเดิม แน่นอนว่าสาเหตุหลักการหดตัวของยอดขายกระบะในไทยนั้น จะมาจากการปฏิเสธอนุมัติสินเชื่อ การคัดกรองที่มีความเข้มงวดมากขึ้น ส่งผลให้การจดทะเบียนรถใหม่มีทิศทางดิ่งลงทุกค่ายทั้งตลาด และจากตัวเลขการขายสะสมในเมืองไทย พบว่าทั้งตลาดติดลบ 40.8% Toyota HILUX มียอดขาย 3.5 หมื่นคัน ลดลง 27.8% ส่วน Isuzu D-Max จำนวน 2.9 หมื่นคัน ติดลบ 49.1% คนไทยเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าทำอย่างไร Isuzu ถึงจะกลับขึ้นเบอร์หนึ่งได้เช่นเดิม หลายคนบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องยากในช่วงนี้ สิ่งที่ควรทำอย่างเร่งด่วน คงหนีไม่พ้นทำให้การออกรถง่ายขึ้น เช่นข้อเสนอพิเศษ การอัดส่วนลด รวมถึงของแถมต่างๆ แต่แน่นอนว่าจะต้องเจอด่านจากไฟแนนซ์อยู่ดีนะครับ ส่วนหนึ่งบอกว่า Isuzu D-Max ควรเพิ่มออปชันให้มากขึ้น ถ้าเราดูสเปคที่ส่งขายในต่างประเทศนั้น พบว่ามีออปชันหลายอย่างที่ยังไม่มีในไทย นี่จึงเป็นอีกก๊อกสำคัญที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลัง ซึ่งสามารถเทียบกับ MU-X ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้น สามารถเพิ่มชุดความปลอดภัยขั้นสูงได้อีกหลายระบบ และกล้องมองภาพรอบคันเป็นต้น เชื่อว่าภายในปีนี้เราจะได้เห็นค่าของดังกล่าวนะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มียอดขายสุดฝืด อย่างน้อยการเป็นเบอร์หนึ่งก็ดูมีภาษีที่ดีกว่า ทางด้าน Toyota HILUX ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ยอดขายนำห่าง Isuzu หลายพันคัน คือการมาของ Hilux Champ เสมือนเป็นอีกเวอร์ชั่นของกระบะ Revo ที่ต่อยอดให้มีการใช้งานได้หลากหลาย ซึ่งมีเสียงตอบรับที่ดีจากชาวไทยไม่น้อยเลยนะครับ อย่างสื่อใหญ่ของไทยรายงานยอดขาย คนไทยนิยมพอๆกับ Ford Ranger และ Revo มียอดนำ D-Max แม้จะแยกการขายแชมป์ออกไปแล้วก็ตาม ทั้งยังมีการจัดเต็มกับ Revo Many Change ที่เพิ่มออปชันมาให้เต็มคัน ซึ่งตัวเตี้ยถือว่ามีข้าวของที่จำเป็นครบเลยนะครับ จากการกระตุ้นยอดขายช่วงปลายโมเดล บางคนบอกอีกว่าไฟแนนซ์ Toyota Leasing ออกรถได้ง่ายกว่า Isuzu ด้วยนะครับ สุดท้ายคงต้องติดตามกันต่อไป ถึงการฟาดฟันของสองค่ายใหญ่จากญี่ปุ่น โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ยอดขายหดทั้งตลาดแบบนี้ ทุกคนสามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับ